สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เรา บางคนอาจจะไม่รู้ว่า McDonald's มีโจ๊กด้วยฮะ ต่อก็นี่แหละเพิ่งเคยรู้ว่าอ๋อแมคโดนัลมีโจ๊กด้วยเหรอโอ้ยร้อนลูกร้อน สั่งมาให้เจ้าเด็กนี้กินครับผม 39 บาทเนาะ ก็คือตอนแรกมามีเขาสั่งแม็กมาใช่ไหมก็เลยว่ามันจะเสียค่าส่งถ้าสั่งไม่ถึงใช่ไหม ก็เลยแบบเปลี่ยนเป็นโจ๊กมาก็เลยเพิ่มถึงมา เนาะ
ใช่
เพราะไม่งั้นจะเสียค่าส่ง 30 กว่าบาทเลยแต่ราคานี้แต่ว่า
ตามราคาโจ๊กเลย
ตามราคาโจ๊กก็เลยก็เพิ่มโจ๊กมาอีกอันนึงแล้วกัน เราก็เลยได้มาให้เพื่อนๆดูนี่คือโจ๊กแมคโดนัลด์ครับผมแกะมาดูนี่เพิ่งมาส่งเลยนะเดี๋ยวลองดูน้องโมกินเปล่าอ่ะ แกะมาดูดิมามี จริงๆมีปังโกะด้วยเหรอ
ปังโกแม็กอร่อย
อ๋อปังโกะแม็กอร่อยมามีบอกคือเขาเคยกินไงต่อไม่เคยกินเลยน้องนโมก็ครั้งแรกเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงแกะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอ้ยปึ๊บโอ้โหปึ๊บอ๋อนี่มันโรยปังโกะมาด้วย
ไม่ใช่แม็กไก่
อ๋อไก่เหรอไก่อ๋อนึกว่าปาท่องโก๋โอเคนี่ฮะหน้าตาแมคโดนัลด์โจ๊กแม็กปกติเนาะ ใครคิดว่ามีแต่เบอร์เกอร์บ้างล่ะปกติเราสั่งแม็กมาหรือว่ามันเป็นชุดอาหารเช้าวะหรือว่าต่อเสลอต่อจะไม่รู้เองหรือว่ามันมีแม็กชุดเช้าใช่ไหม
ไม่มีไม่มีมี
อันนี้เบอร์เกอร์โอเคมาลองดูเขาจะกินไหมโอ้อืออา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 เดี๋ยวมามีป้อนนะ
ร้อนร้อน
แป๊บหนึ่งร้อนอยู่นะแป๊บหนึ่งครับ
ลูกพร้อม
มาลูกพร้อมไหมนโมครับมากินโจ๊กเร็ว
นะโม
เดี๋ยวเราต้องปิดแฟลชแป๊บนึง กิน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  อร่อยไหมอร่อยโอ้อร่อยไหมอร่อยอร่อยวิ่งตามมาอร่อยวิ่งตามมาเร็วอร่อยวิ่งตามมา ไม่ตามไม่ตามไม่ตามกำลังเล่นเกมอยู่ เพื่อนๆมีแบบพริกไทยของเขามาด้วยอ่ะน่ารักอะ พริกไทยดำป่นเอ้ยกูเสลอว่ะพี่ดูเสลอพี่ไม่เคยกินจริงๆอ่ะเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวเราต่อลองชิมดูอ่ะ ปรับกล้องหน้าแล้วไปชิมกันสวัสดีครับผมอยู่กล้องหน้านะมาลองครั้งแรกเนาะเราไม่เคยกินจริงๆเดี๋ยวเรายืมลูกชิมอ๋อมันก็เป็นถ้วยแบบนี้เนาะโอเคมาชิมนะบอกรสชาติครับผมโอ้มีไก่มีนี่ไก่ใช่ไหมหรือหมู
โจ๊กแม็กไก่
แม็กไก่โจ๊กแม็กไก่ ตรงตัวเนื้อไก่อาจจะมีรสชาติเค็มๆหน่อย ตัวโจ๊กก็ เฮ้ยดีนะ แต่ไก่ที่เราเคี้ยวดอกเค็มๆมีรสชาติ เฮ้ยรสชาติก็ ตัวข้าวก็ไม่ได้มีรสชาติอะไรแต่ก็ เป็นเหมือนแบบข้าวแบบหอมๆอ่ะถือว่าโอเคนะครั้งแรก แต่ว่าดีนะในราคา39 บาท เอาไป9 เต็ม 10 เยี่ยมปากของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอาจจะชอบอะไรไม่เหมือนกันนะครับไปละสบายๆแต่เรา แฟนบอกว่าปาท่องโก๋ของแม็กอร่อยมากนี่เพื่อนๆดูจะมีแบบเป็นไก่เหมือนเป็นไก่ก้อนแล้วก็มีเป็นไก่เหมือนไก่ทอดเป็นไก่ฉีกไก่แม็กเนาะ เมื่อกี้มัมมาเขาบอกขอมัมขอมัม ขอมัมไหมลูก ครับบายแล้วก็รีวิวกันไปเรื่อยนะอันนี้ต่อไม่เคยกินก็เลยมารีวิวให้ดูครับต้องบอกว่าเพื่อนๆแต่ละสาขาเขาจะทำไม่เหมือนกันนะรสชาติโจ๊กแต่ว่าที่นี่เขาจะออกมาทำเป็นเหลวๆหน่อย ก็ตัวมันก็รสชาติแบบ กลางๆไม่ได้แบบว้าวอะไรขนาดแต่ถ้าอยากกินก็นึกถึงได้เขาจะขายทุกแค่รอบเช้าป่ะหรือว่าทั้งวันเลยอ๋อจะมีทั้งวันเนาะ ครับฝากไอคิดแต่ถ้าอยากกินก็ได้จะเป็นเหมือนไก่ทอดแล้วก็มีแบบ ไก่ไม่ทอดเนาะเนี่ยวันนี้มันเหลวอ่ะ แฟนบอกว่าสาขานี้เขาไม่ชอบบางคนเขาไม่ชอบกินแบบเป็นน้ำแบบเนี้ยแต่บางคนก็ชอบกินเป็นน้ำก็จะเหมือนข้าวต้มแต่ถ้าชอบเหลวๆก็เป็นเหมือนโจ๊กนะครับนะลองดู บาย โจ๊กแม็ก มีด้วยเหรอ